สวัสดีค่ะ ราคาทองคำวันนี้ ประจำวันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ราคาทองไทยวันนี้ ครั้งที่หนึ่ง เมื่อเวลา เก้านาฬิกา ปรับตัวเพิ่มขึ้น สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ราคาทองคำแท่ง รับซื้อบาทละ ห้าหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท ขายออกบาทละ ห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาท ทองรูปพรรณ รับซื้อบาทละ ห้าหมื่นเจ็ดสิบสาม บาท สี่สิบแปด สตางค์ ขายออกบาทละ ห้าหมื่นสองพัน บาท ทองคำแท่งสองสลึง รับซื้อ สองหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบ บาท ขายออก สองหมื่นห้าพันหกร้อย บาท ทองรูปพรรณสองสลึง รับซื้อ สองหมื่นห้าพันสามสิบหก บาท เจ็ดสิบสี่ สตางค์ ขายออก สองหมื่นหกพัน บาท ทองคำแท่งหนึ่งสลึง รับซื้อ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ขายออก หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย บาท ทองรูปพรรณหนึ่งสลึง รับซื้อ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยสิบแปด บาท สามสิบเจ็ด สตางค์ ขายออก หนึ่งหมื่นสามพัน บาท ทองคำแท่งครึ่งสลึง รับซื้อ หกพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด บาท ห้าสิบ สตางค์ ขายออก หกพันสี่ร้อย บาท ทองรูปพรรณครึ่งสลึง รับซื้อ หกพันสองร้อยห้าสิบเก้า บาท สิบเก้า สตางค์ ขายออก หกพันห้าร้อย บาท ราคาดังกล่าวยังไม่รวมค่ากำเหน็จนะคะ และราคาอาจมีการเปลี่ยนแปลงตามประกาศของสมาคมค้าทองคำ กรุณาสอบถามเจ้าหน้าที่ของร้านทองอีกครั้งค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอให้โชคดี มีความสุข สวัสดีค่ะ